กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ปรับทีมใหม่ให้คนดูกับผมลูกพี่เมฆนะครับวันนี้เป็นอีกหนึ่งคนที่มาในงบประมาณค่อนข้างเยอะและทีมก็น่าปรับด้วยนะครับเพราะว่าทีมเขายังเป็นเมตาเก่าในช่วงบอลโลกอยู่เลยงบ แปดร้อย เอ็ม กับคุณสหัสวัตรพร้อมวัดถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับตัวผู้เล่นของเขาเนี่ยเขาบอกว่าเขามีอยู่ แปดร้อย เอ็ม แล้วก็มีสำรองอยู่ สาม ตัว มาดู สิบเอ็ด ตัวจริงก่อนนะครับ สิบเอ็ด ตัวจริงก็คือทริโบกูตัวนะครับ เอ็มบัปเป้ คันโตนา หลุยส์ฟิโก้ โมดริก เบิร์กแฮม เบริงแฮม เตโอ นะ กวาดิโอ เฟอร์ดินานด์ แล้วก็ฮาคิมี่ สำรองมีดร็อกบา มีซีดาน แล้วก็มีทางด้านของเปเล่นั่นเองนะครับ อันดับแรกเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตัวที่คิดว่าควรจะเปลี่ยนก่อนด้วยงบประมาณที่ไม่จำเป็นจะต้องเอ่อใช้เยอะแล้วกันนะครับ กับแผน สี่ สาม สาม Attack นะครับ สี่ สาม สาม Attack ผมคิดว่าเขาน่าจะอยากจะเล่นแผนนี้ต่อนะครับ ขออนุญาตเปลี่ยนสักนิดนึง สี่ สาม สาม Attack นะครับ โอเค สี่ สาม สาม Attack มันอันนี้สิ โอเคเอามั่วไปหมดเลยทีนี้อ๋อไปไหนตอนไหนแล้วเนี่ยทีเนี้ยอ่ะโอเค ประมาณนี้อ่ะเปลี่ยนนี้ก่อนเลยเบลลิงแฮมตรงกองกลางเนี่ยเปลี่ยนก่อนเลยสามตัวนะครับกองกลางตัวแรกผมอยากให้คุณไปใช้นี่เลย สุดหล่อกาก้าได้จากพาร์ทผมคิดว่าคุณเติมพาร์ทอยู่แล้วไม่เสียตังค์ไม่ต้องไปถึงซีดานะครับเพราะว่า head to head กาก้าโคตรเดือดบอกแค่นี้นะครับผมจะไม่นับตัวนี้เป็นเป็นการเสียเงินในเกมแล้วกันเพราะผมคิดว่าคุณมีระดับเตโอได้มีคันโตน่าได้มีดร็อกบาร์ได้แสดงว่าคุณเติมพาร์ทอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเติมพาร์ทเอากาก้ามานะครับไม่เสียตังค์ส่วนสองตัวนี้ ซี เอ็ม ผมเห็นหนึ่งตัวที่คุณชอบเล่นน่าจะเป็นตัวใหญ่ๆตัวหนึ่งตัวเล็กๆตัวหนึ่งซึ่งเอ่อถามว่าตอนนี้เนี่ยอยากให้เล่นอะไรหนึ่งก็คือผมว่าลองเล่นอย่างนี้ดีกว่าเบลลิงแฮมเบลลิงแฮมตัวเอ่อตัวใหม่นะครับเพราะว่าผมเห็นแล้วว่าคุณน่าจะชอบตัวสไตล์แบบนี้อีกตัวหนึ่งก็คือผมอยากให้โดดไปเลยนะครับเควินเดอบรอยเควินเดอบรอยซึ่งสองตัวนี้จะอยู่ในราคาขออนุญาตดูสักนิดหนึ่งนะครับผมดูในเกมให้เลยเควินเดอบรอยคุณใช้เงินประมาณสามร้อยเจ็ดสิบถึงละสามร้อยแปดสิบได้นะครับ สามร้อยเจ็ดสิบถึงสามร้อยแปดสิบ ตีไป สามร้อยเจ็ดสิบ นะครับ บวกกับทางด้านของเบลลิงแฮมน่าจะ ห้าสิบเจ็ด นะนะ ห้าสิบเจ็ด ราคาตันละ คุณจะใช้เงินไป สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด กับ สอง ตำแหน่งนี้นะครับ แผงกลางไม่น่าเป็นห่วงแล้ว ปิดมา มาดูแผงหลังกันดีกว่าครับ แผงหลัง อืม หนึ่งตัวเลย ผมว่ายังไงก็ต้องเล่นไหม มาลดินี่ นะครับ ฟานได แต่จริงๆอะผมไม่ค่อยแนะนำฟานไดนะ แต่ขอดูราคาแป๊บ มาลดินี่ตอนนี้เท่าไหร่เอ่ย ฟานไดอยู่ที่ สองร้อยสามสิบ ผมว่าราคามันเกินจริงไป ปิดตัวเนี้ยฟานไดเนี่ย ไม่ควร เพราะว่ามันไม่ได้แบบขนาดนั้นนะนะ ผมบอกตรงๆ พูดกันตรงๆ มาลดินี่ สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะ ตอนนี้แพงอยู่พอสมควร ถ้าตามงบประมาณเนี่ย น่าจะไปต่อไม่ไหว เพราะว่าถ้าเจอมาลดินี่ไป สี่ร้อย เนี่ย ก็เต็มแล้ว เพราะฉะนั้น สอง ตัวนี้ที่แนะนำก็คือ บลองครับ โดลองบอง อีกตัวหนึ่งเป็นทางด้านของมิลิเตา นี่ สอง ตัวนี้ ดีอย่างแน่แท้นะครับ โลลองบลอง โลลองบลอง โลลองบองตอนนี้อยู่ที่ แปดสิบหก นะครับ แปดสิบหก แล้วก็มิลิเตาน่าจะอยู่ ห้าสิบเจ็ด นะ มิลิเตาน่าจะราคาตันอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด เอลเดอร์ มิลิเตา ขออภัย โอ้ย ยี่สิบหก เอง มัน ร้อยเก้า เท่าที โอ้ ยี่สิบหก ราคาถูกมากนะครับ ตอนนี้ก็จะใช้ไปแล้ว ห้าร้อยสามสิบเก้า แผงหลังยอดเยี่ยม แผงกลางยอดเยี่ยม มาดูด้านหน้าบ้าง ด้านหน้าตอนนี้เนี่ย เอ็มบัปเป้ฝั่งซ้ายเนี่ย คุณยังใช้ได้อยู่ เอ่อ อิริคคันโตนาจริงๆก็ยังพอไหวอยู่ แต่ประเด็นสำคัญคือถ้าคุณเปลี่ยนเป็นตัวไฮเลยเนี่ย อย่างเอ็มบัปเป้ราคาเนี่ยแพงมาก งบไม่พอแน่นอน ขออนุญาตดูตรงนี้นิดนึงละกัน ผมว่ามันอาจจะเทรดได้นะครับ เทรดได้ก็คือ อาร์ ดับเบิลยู อาร์ ดับเบิลยู คุณเปลี่ยนเลย ผมคิดว่าขายได้ในราคา เจ็ดสิบ เอ็ม หลุยส์ฟิโก้เนี่ยนะครับ ขายไปเลย แล้วก็ไปสอยทางด้านของการินชามา คล่องกว่าเยอะ ดีกว่าแยะ พี่กา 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 อ่า สมมุติว่าเมื่อกี้เราขายฟิโก้ไปได้ในราคาสักประมาณ เจ็ดสิบ เอ็ม หกสิบ เอ็ม เจ็ดสิบ ก็ขายได้ เพราะว่าตอนนี้มีคนขายอยู่ เจ็ดสิบแปด ซึ่งมีคนขายอยู่แค่ สอง ตัว สาม ตัวเอง เจ็ดสิบแปด เนี่ย น่าจะได้มา เจ็ดสิบ เอ็ม อ่า ผมตีลบๆไปนะ ผมลบฟิโก้ไป เจ็ดสิบ เอ็ม นะครับ นะ แล้วก็ไปบวกการินชาเพิ่ม หนึ่งร้อยหกสิบห้า คุณจะใช้งบประมาณไปหกร้อยสามสิบสี่ยังเหลือเติมกองหน้านะครับไปดูกองหน้ากัน ตอนนี้กองหน้าเนี่ยผมแนะนำอยู่สามตัวเบนเซม่าฟานบัสเทนกับดร็อกบาซึ่งราคาต่างกันโดยชัดเจนนะครับดร็อกบาอยู่ที่ แปดสิบถึงแปดสิบแปด นะฟานบัสเทนอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ ส่วนเบนเซม่าเนี่ยสองร้อยแปดสิบไม่มีคนขายด้วยซึ่งงบประมาณตรงนี้ตัดเบนเซม่าออกไป นะครับถ้าคุณชื่นชอบตัวใหญ่ๆเนี่ย ผมเห็นคุณเล่นคันโตน่าผมเห็นคุณเล่นด็อกบาร์แสดงว่าแอบมีการเปิดโหม่งเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะแนะนำทางด้านของ ดิดิเย่ด็อกบาร์ตัว เอส ที หนึ่งร้อยสิบ ไปนะครับดูจากสไตล์การเล่นในการจัดตัวก่อนเนี่ย แปดสิบแปด เอ็ม ครับ เจ็ดร้อยยี่สิบสอง นะตรงนี้ ตัวนี้เลย นะครับด็อกบาร์นะแล้วก็ด้านซ้ายเนี่ยไม่มีความจำเป็นจะต้องเปลี่ยนนะตอนนี้ก็ได้นะครับไม่มีความจำเป็นจะต้องเปลี่ยนตอนนี้ก็ได้เพราะว่าตัวที่ดีกว่าเอ็มบัปเป้ตัวนี้ก็คือเอ็มบัปเป้ตัวที่ เป็นตัว ไฮไปเลยอ่ะผมว่ามันแพงไปแล้วตำแหน่งที่เป็น แอล ดับเบิลยู แล้วเทียบเท่าเขานะตอนนี้ผมว่ามันยังไม่มีอ่ะ มีก็คืออองลีอองลีก็หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็แพงก็แพงซึ่งผมมองว่า งบประมาณที่มีอยู่ แปดร้อย เอ็ม ตอนนี้เหลืออยู่ แปดสิบ เอ็ม เท่านั้น แปดสิบ เอ็ม เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน นะครับเก็บไว้ก่อนตัวผู้รักษาประตูก็เก็บไว้ก่อนเพราะอะไรเพราะว่าเดี๋ยวรอ อาจจะมีตัวพรามาก็ได้นะครับสำหรับผู้รักษาประตูถ้าอยากได้จริงๆตัวกูตัว หนึ่งร้อยเก้า เจ็ดสิบ เอ็ม ก็ราคา ก็ราคาดีนะประมาณ หกสิบเก้า เอ็ม เนี่ยไม่แปลกนะไม่ได้แย่ไปกว่ากันนะครับ ตัวนี้ตัวหนึ่งร้อยเก้าเนี่ยไม่ได้แย่ไปกว่าตัว Ultimate ที วาย เลยก็คุณจะบวกไปอีก เจ็ดสิบ เอ็ม คุณจะใช้ไป เจ็ดร้อยเก้าสิบสอง เอ็ม ก็เข้ากับงบประมาณของคุณพอดี เอ็มบัปเป้รอเปลี่ยนในโอกาสหน้าแค่แผงตรงนี้เล่นได้ยันล้านสองล้านสามล้านสี่ บอกเลยว่าตะลุยแรงได้แบบเต็มที่เลยครับสำหรับเซตนี้นะฮะก็ขอบคุณด้วยที่ให้เกียรติเราในการปรับทีมให้ท่านด้วยนะฮะท่านสหัสวัฒน์นะครับใครที่อยากจะให้เราลองปรับเปลี่ยนทีมดู ลองปรับทีมใหม่ให้ดูเนี่ยไปโพสต์ไว้ใน Facebook นะครับผมจะทิ้งโพสต์สำหรับการ ปรับทีมไว้หรือคุณมาดู stream แล้วกดเป็น member เราจะปรับให้ภายใน stream เลยหรืออยากจะให้ออกคลิปแบบนี้คุณเป็น member คุณบอกได้เลยเดี๋ยวเราออกคลิปให้นะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วขอบคุณและสวัสดีนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้าสวัสดีครับ